ค่ะสำหรับเรื่องที่แล้วนะคะ เราได้รู้ไปแล้วในเรื่องของการสร้างสารบัญอัตโนมัตินะคะ ในเรื่องนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของ Page Break และ Section Break นะคะสองตัวนี้คืออะไรนะคะ เราจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ โดยเราจะใช้ 2 เรื่องนี้นะคะ Page Break และ Section Break เนี่ยมาช่วยในการตั้งค่าเลขหน้านะคะ ซึ่งในตัวอย่างของเรานะคะ ตอนนี้เลขหน้าของสารบัญหน้าแรกจะเป็นหน้าที่ 1ส่วนของเนื้อหาจะเป็นหน้าที่ 2 ซึ่งตามหลักความจริงแล้วไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะคะ ตามหลักความจริงแล้วสารบัญไม่ควรจะมีเลขหน้าหรือมีเลขหน้าเป็นกอไก่นะคะ ส่วนบทที่ 1 ก็จะเป็นเลขหน้าเป็นหน้าที่ 1 นั่นเองนะคะ โจทย์ของวันนี้นะคะ เราต้องการจะเอาเลขหน้าของสารบัญออกนะคะ แล้วให้บทที่1เนี่ยมีเลขหน้าเป็นหน้า 1 ถ้าสมมติว่าเราลบออกนะคะ เราลบออก ดับเบิลคลิกที่ header เมื่อกี้นะคะ แล้วเราลบเลขหน้าออกจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจะเห็นว่าเลขหน้าจะหายไปทุกหน้าเลยนะคะ จะหายไปทุกหน้าเลยฉะนั้นเราจะต้องมีการทำการเบรกนะคะ เบรกหน้าให้มันนะคะ แล้วก็แบ่ง section ให้มันนะคะกลับก่อนนะคะ กลับไปยังค่าเริ่มต้นเมื่อกี้ก่อนนะคะมีเลขหน้าหน้า 1 และนี้หน้า 2 นะคะขั้นตอนแรกนะคะ เราไม่ต้องการเลขหน้าที่หน้าสารบัญ เราจะเอาเลขหน้าของสารบัญออกไปนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าแต่ละหน้ามี section อย่างไร โดยให้เรานะคะดับเบิลคลิกนะคะ ดับเบิลคลิกที่ header จะเห็นได้ว่า header ตอนนี้จะเป็น header เดียวกันนะคะ หมดเลยในทุกๆหน้านะคะ ในทุกๆหน้าทีนี้เราต้องการจะแบ่ง section นะคะทำไมต้องแบ่ง section แบ่ง section เพื่ออะไรนะคะ แบ่ง section เพื่อให้หน้าสารบัญเราสามารถลบได้โดยไม่กระทบกับ section อื่นนะคะ ฉะนั้นเราต้องแบ่งเป็น2 section นั่นคือ section หน้าของสารบัญเป็น1 section ส่วนอีก 3 หน้าเป็นอีก1 section นะคะ เป็นอีก1 section เพื่ออะไร เพื่อให้หน้ามันมีการต่อเนื่องกัน หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 ถ้าเป็น section เดียวกันมันจะต่อเนื่องกัน ทีนี้เราทำการแบ่ง section นะคะ แบ่ง section อันดับแรกนะคะเราปิด header ตรงนี้ไปก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเอา cursor ไปไว้ที่จุดสุดท้ายของหน้ากระดาษที่เราต้องการจะแบ่งนะคะเอา cursor ไปไว้ที่จุดสุดท้ายของหน้ากระดาษ จากนั้นให้เราไปที่แท็บ Layout นะคะ ไปที่แท็บ Layout จากนั้นให้เราเลือก Break นะคะ Break เราต้องการจะแบ่ง section นะคะ จากสารบัญเป็น1 section ที่เหลือเป็นอีก1 section ให้เราเลือกเป็น next page นะคะ next page ทีนี้ cursor จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ delete บทที่ 1 ขึ้นมา จากนั้นเรามาดูว่ามีการแบ่ง section หรือยังนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกที่ header เหมือนเดิมนะคะ ดับเบิลคลิกที่ header เหมือนเดิม จะสังเกตเห็นว่า ตอนนี้มีการแบ่ง section เรียบร้อยแล้ว สารบัญเป็น section 1 ส่วนของเนื้อหาเป็น section 2 นะคะ หน้าอื่นของเนื้อหาก็ section 2 เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เรามีการแบ่ง section เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องการจะลบหน้าของ section 1 ตัวนี้ออกไปนะคะ ตอนนี้เรายังลบไม่ได้นะคะ ถ้าเราลบ หน้าอื่นก็ไปเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนจะทำยังไงให้ลบหน้าสารบัญนี้ออกไปโดยไม่กระทบกับหน้าอื่นนะคะ อันดับแรกให้เราเอา cursor ไปไว้ที่ section ถัดไปนะคะ นั่นก็คือ section 2 ตัวนี้ จากนั้นนะคะให้เราไปคลิกที่ link to previous นะคะ link to previous เพื่อตัดการเชื่อมต่อระหว่าง section 1 และ section 2 เมื่อคลิก link to previous เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็สามารถลบได้แล้วนะคะ ทีนี้ลบหน้า 1 ออกไป ลบหน้า 1 ออกไปเสร็จเรียบร้อย หน้าอื่นยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ2 3 4 แต่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือ บทที่ 1 คือเนื้อหาหน้าแรก เราจะต้องมีการเซตหน้าเป็นหน้าที่ 1 ไม่ใช่หน้าที่ 2 แบบนี้นะคะ จะเซตให้เป็นหน้าที่ 1 ขั้นตอนง่ายๆ คือให้เรานะคะ ให้เราไปที่แท็บ Design นะคะ แท็บ Design จากนั้นเลือก Page Number นะคะ Page Number จากนั้นเลือกไปที่ Format Page Number จะได้หน้าจอ Pop up แบบนี้ออกมานะคะ ให้เราลงมาที่ แท็บของ Start at นะคะ หรือว่าเริ่มต้นจากหน้าที่เท่าไหร่นะคะ ใน session นี้นะคะ ใน session นี้เราอยากจะให้เริ่มต้นจากหน้าที่ 1ใส่เลข 1 ลงไปนะคะ จากนั้นกดโอเค session ที่ 2 นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น Start at หรือเริ่มต้นจากเลข 1 นั่นเองนะคะ ก็จะไล่ไปหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 ไปจนจบเอกสารนะคะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ หน้าสารบัญเราไม่มีเลขหน้านะคะ หน้าของเนื้อหาหน้าแรกก็เป็นหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ